สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์ อะไรต่อไม่รู้ โอเค แล้วมา you do you watch uh, a clip video you uh, learns about an endocrine system? This is mean in Thai เอ่อระบบต่อมไร้ท่อ Do you know ระบบต่อมไร้ท่อ ระบบคือ system ต่อมไร้ท่อคือต่อมที่ไม่มีท่อ ไม่มีท่อ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่ามันคือการส่งผ่านที่ไม่มีท่อ no ท่อ no vascular นะครับ ส่งผ่าน extracellular fluid นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือกระแสเลือดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับต่อมไร้ท่อก็อย่างเช่นพวกฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะครับฮอร์โมนซึ่งจะเป็นตัวที่ควบคุมการเจริญเติบโตนะครับทำให้ร่างกายนะครับมีการแสดงออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ anterior pituitary นะครับต่อมใต้สมองส่วนท้ายนะครับ posterior pituitary ซึ่งมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะโอ้โห คลิปนี้เปิดตัวภาษาที่อะไรเนี่ย เออ โอเคนะครับ วันนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้insert ขึ้นมาแล้วครับว่าเราจะมาพูดถึงต่อมไร้ท่อหรือว่า gland กันนะครับ ซึ่งต่อมไร้ท่อหมายถึงอะไรหมายถึงว่าต่อมที่ไม่มีท่อ โดยจะส่งผ่านกระแสเลือดเองนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะไปยังอวัยวะเป้าหมายนะครับ ควบคุมการเจริญเติบโต ควบคุมการทำงานของเซลล์นะครับ ส่วนต่อมมีท่อก็คือต่อมที่มีการสร้างและก็หลั่งไปอวัยวะเป้าหมายโดยผ่านท่อนั่นเอง อย่างเช่นนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบท่อน้ำเหลืองอะไรแบบนี้นะครับ มีท่อทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคไหม ซึ่งนะครับการที่เราจะส่งสารออกไปนะครับ การจะส่งสารออกไปเนี่ย โอเคไหมมันจะต้องมีนะครับโมเลกุลที่ใช้ติดต่อระหว่างสารเอง ก็คือโมเลกุลที่ใช้ในการติดต่อนะครับ โอเคไหม นั่นก็คือนะครับ มี สี่ ตัวนะครับ คือ autocrine นะครับ paracrine neurotransmitter endocrine ซึ่งแต่ละอันอันนี้แตกต่างกันแน่นอนนะครับ โดย neurotransmitter นะครับเราน่าจะเคยรู้นะครับ มันก็คือสารสื่อประสาทนั่นเอง โอเคไหม อย่างเช่นพวกอะซิลโคลีนนะครับ พวกเอพิเพรีนนะครับ โอเคไหมอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกสารสื่อประสาทอะไรแบบนี้ครับ ส่วน autocrine paracrine auto หมายถึงว่าร่างกายใช่ไหมครับ auto อัตโนมัติ para หมายถึงอะไรผ่อนอะไรไม่รู้ว่า เออ มาดูกันนะครับ endocrine endocrine เนี่ยคือสิ่งที่เราจะมาศึกษากันวันนี้นะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับพวกระบบต่อมไร้ท่อ โอเคไหมต่อมไร้ท่อ endocrine ซึ่งมันจะมีพวกนะครับไทรอยด์ฮอร์โมนนะครับ มี growth hormone อะไรต่างๆพวกนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าอินซูลินเนี่ยมันมาจากไหน มันเป็นยังไง มันมีหน้าที่อะไรทำไมคนเป็นเบาหวานถึงมีปัญหานะครับ ซึ่งนะครับต่อมไร้ท่อเนี่ยครับ มันก็หมายถึงว่าเป็นตัวที่มีการส่งฮอร์โมนไปนั่นเอง ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยนะครับ มันก็คือ อะไรที่เราท่องๆกันนะครับ พวกอินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินนะครับ พวก growth hormone จี เอช นะครับ เอ ซี ที เอช นะครับ ไทรอยด์นะครับ ไทรอยด์ฮอร์โมนนะครับ เออ บางคนเป็นไทรอยด์เนี่ย ลักษณะเป็นยังไงนะครับ เอ ดี เอช ควบคุมการดูดน้ำกลับใช่ไหมครับ พวกออกซิโทซินนะครับบีบตัวคลายตัวมดลูกโพแลคตินนะครับ เมลาโนไซต์นะครับ เกี่ยวกับการนอนเนาะ แล้วก็ เอฟ เอส เอช แอล เอช นะครับ follicular นะครับ follicle stimulating hormone แล้วก็ luteinizing hormone อ่ะ ซึ่งมันจะมีผลยังไง เออ จะมันจะไปสร้างฮอร์โมนเพศอะไรก็ตามนะครับ เทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน อะไร เออ มามาดูกันนะครับ บทนี้เป็นบทที่สนุกเหมือนกันเนาะ ซึ่งข้อสอบสวนก็ออกเยอะอยู่นะครับ หน้าที่นะครับของต่อมไร้ท่อ มีทั้งการเกิดเมตาบอลิซึมนะครับ การรักษาสมดุลของน้ำเนาะ การเต้นของหัวใจ การควบคุมการสืบพันธุ์นะครับ การหลั่งน้ำนม การเจริญของเนื้อเยื่อ การควบคุมระบบของเอ่อในน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ ระบบภูมิคุ้มกัน control food intake แล้วก็ digestion นะครับ เกี่ยวกับการย่อยได้ด้วย immune system นะครับ regular ก็คือเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง โอเคไหม ซึ่งนะครับฮอร์โมนเนี่ยนะครับก็จะมี เอ่อหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนที่เป็นพวกกรด amino acid นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสารสเตียรอยด์แล้วก็พวก endo endocannabinoid นะครับ กรดอะมิโนนะครับ อย่างเช่นอินซูลินเลย ไหมกินอินเอ่อกลูคากอนนะครับ พวกอะไมด์นะครับอะไมด์ถูกไหมอย่างเช่นฮอร์โมนไทรอกซินนะครับ แล้วก็เมลาโทนิน พวกนี้ครับเป็นกรดอะมิโนเนาะ ส่วนสเตียรอยด์นะครับจำไว้เลยนะครับว่าสเตียรอยด์เนี่ยครับมันก็คือพวกฮอร์โมนเพศ อันนี้ครับเป็นฮอร์โมนเพศเลยเนาะ ก็คือเป็นสารตั้งต้นที่สร้างมาจากคอเลสเตอรอล เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดสูงแสดงว่ามีฮอร์โมนเพศเยอะใช่ไหม เออ มันก็มีหลายปัจจัยใช่ไหมครับ ที่จะทำให้ฮอร์โมนเพศนะครับเกิดการสร้างนะครับ แต่คอเลสเตอรอลไม่ได้มีแค่ข้อเสียเนาะ เพราะมันก็ยังเป็นสารตั้งต้นที่เอาไว้สร้างพวกอะไร พวกฮอร์โมนเพศด้วย อย่างเช่นเทสโทสเตอโรนควบคุมความเป็นชายใช่ไหมหนวดเขานะครับ เอสทราดิโอนะครับโปรเจสเตอโรน คอร์ติซอล คอร์ติซอลนะครับเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียด โอเคไหม ซึ่งมันจะอยู่ในเอออยู่ในระบบไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ส่วนอีโคซานอยด์นะครับ ก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับไขมันนั่นเอง เห็นไหมไขมันนะครับ เป็นกรดเป็นอนุพันธ์นะครับของกรดไขมันของ fatty acid นะครับ เห็นไหมของ fatty acid ไขมันนี่ใช่ไหมครับ ไขมันเนี่ย ไขมันเนี่ยครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างไตรกลีเซอรอยด์นะครับไตรกลีเซอรอลเออกลีเซอรอลมันประกอบไปด้วยหนึ่งกลีเซอรอลใช่ไหมครับ แล้วก็สาม fatty acid เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอนุพันธ์ของกรดไขมันก็คือตัวของสาม fatty acid นี่ครับ มันก็คือพวกเอโซ ซานอยด์นั่นเองนั่นก็คือพวกโพรสตาแกลนดินนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่นะครับ อันที่ สาม นี่ นะครับ เราจะต้องรู้นะครับว่าฮอร์โมนเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าส่งผ่านกระแสเลือดโดยที่มันไม่มีเป้าหมายเลยนะครับ ฮอร์โมนมันก็ต้องมีเป้าหมายของมันใช่ไหมครับ ไม่ว่าเออ มันจะส่งไปปุ๊บ แล้วก็ให้มันกระจัดกระจาย แล้วก็ให้มันไปจับรับมาเอง แล้วก็เลือกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ ฮอร์โมนนะครับ มันก็ต้องมีตัวรับนะครับ ที่เขาเรียกว่า receptor อยู่นะครับ ซึ่งตัวรับตรงนี้นี่นะครับ มันก็แล้วแต่ฮอร์โมนนะครับ อย่างเช่นนะครับฮอร์โมน A นะครับจะมีตัวรับแบบนี้สีแดงนะครับฮอร์โมน B ก็จะมีตัวรับแบบนี้ ส่วนฮอร์โมนที่รับได้ทั้ง A และ B ก็อาจจะมีแบบนี้ก็ได้นะครับ สไลด์นี้ก็มีแค่นี้เองนะครับ Hormonal receptor แล้วก็เคมี mechanism นะครับ of action class of receptor นั่นก็คือฮอร์โมนนะครับที่เป็นตัวรับนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ พวกลิพิดนะครับ พวกลิพิดฮอร์โมนเนี่ย มันจะมีตัวรับนะครับ bind to นะครับ nucleus นะครับ receptor อันนี้จำไว้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยข้อสอบว่าออกอยู่เนาะ ส่วนพวกที่ละลายในน้ำนะครับ water soluble hormone เนี่ยครับ มันจะ อยู่ในนะครับ receptor ที่ membrane นะครับ membrane เยื่อหุ้มเซลล์ membrane bound receptor เพราะฉะนั้นแล้วพวกลิพิดก็คือพวกอะไร เมื่อกี้ย้อนกลับไปคือพวกสเตียรอยด์แล้วก็อีกอันสักอันหนึ่งเออจำไม่ได้ ช่วงที่ละลายน้ำก็คือพวกอะมิโนใช่ไหมครับอะมิโนเออ เมื่อกี้อ่ะเออ เห็นไหม กลไกการควบคุมการหลั่งของฮอร์โมนใช่ไหมครับ เราจะมาดูฮอร์โมนตัวหลักๆกันนะครับ อย่างเช่นนะครับฮอร์โมนที่มีชื่อว่า เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน อันนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเอามาดูกันดีกว่านะครับ ตัวของ สมองที่มีการควบคุมนะครับ การหลั่งการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยคือสมองส่วนหน้าที่มีชื่อว่าไฮโปทาลามัสนะครับ ไฮโปทาลามัสเนี่ยครับจะหลั่งนะครับฮอร์โมน จี เอ็น อาร์ เอช ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไปกระตุ้นแนวให้ anti anterior นะครับ pituitary นั่นก็คือต่อมใต้สมองส่วนหน้านี่นะครับ มีการสร้างฮอร์โมนขึ้นมา ก็คือฮอร์โมน แอล เอช กับ เอฟ เอส เอช แอล เอช คือ luteinizing hormone นะครับ ซึ่ง แอล เอช กับ เอฟ เอส เอช นี่ครับ จะไปกระตุ้นนะครับให้ ovary หรือว่ารังไข่เนี่ยครับ เกิดการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน และก็โปรเจสเตอโรนนะครับ แล้วก็ส่งไปยังอะไร ส่งไปยัง uterus นั่นก็คือมดลูกนั่นเอง ซึ่งนะครับการที่บางครั้งเนี่ยนะครับเอ่อ ovary นี่นะครับมันก็มีการสั่งเพื่อสร้างฮอร์โมนเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะมีการกลไกย้อนกลับมาเพื่อที่จะสั่งให้สมองนะครับ สั่งให้สมอง สั่งให้ตัวของต่อมใต้สมองส่วนหน้า มีการหยุดชะงักพอได้แล้วฉันไม่เอาแล้วนะครับ ซึ่งเขาเรียกกลไกแบบนี้ว่า negative feedback นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมเออ negative feedback นะครับ แล้วก็อาจจะเกิด positive ด้วยก็ได้เนาะ ซึ่งไม่เราไม่ค่อยเน้น positive นะครับ อีกอันนึงเลยนะครับก็คือการสร้าง ที สาม ที สี่ นะครับ ไทโอกลิเซอรอลสักอย่างกับไทรอกซินนะครับ พวกฮอร์โมนที่เกี่ยวกับไทรอยด์นะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับไอ้ฝั่งนี้นะครับไฮโปทาลามัสนี่นะครับ จะมีการสร้างนะครับฮอร์โมนไทรอยด์ luteinizing hormone ขึ้นมา ที อาร์ เอช Thyroid luteinizing hormone ขึ้นมา เพื่อที่กระตุ้นนะครับทำให้ anterior pituitary นั่นก็คืออะไรต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ สมองส่วนหน้า เนี่ยนะครับ มีการสร้างฮอร์โมนที่มีชื่อว่า ที เอส เอช Thyroid Stimulating Hormone อันนี้ luteinizing อันนี้ stimulating นะครับ ต่างกันที่ ที อาร์ เอช ที เอส เอช ซึ่ง ที เอส เอช เนี่ยนะครับ จะมีการนะครับหลั่งนะครับสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ขึ้นมา ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์สามารถเปลี่ยนได้เป็น ที สาม ไทโอ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที สี่ นะครับ ก็คือไทรอกซินนั่นเอง ขออภัยด้วยที่จำไม่ได้นะครับ โดยกลไกนะครับ หากว่า ที เอส เอช มันมากเกินไป ต่อมไทรอยด์มากเกินไป เมตาบอลิซึมสูงเกินไป ก็มีอันตรายต่อร่างกายใช่ไหมครับ จึงได้มีการควบคุมการกลไกการย้อนกลับนะครับ แบบนี้เนี่ยส่งไปยังไฮโปทาลามัสเพื่อส่งไปบอกว่าเนี่ยมันมากเกินไปพอแล้วนะ หยุดได้แล้ว เรียกการกลไกแบบนี้ว่ากลไกการย้อนกลับนะครับ นั่นก็คือ negative feedback โอเคไหมนี่ type of endocrine glands stimuli นะครับ ก็คือประเภทของต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อนะครับ จะมี humoral นะครับ stimulating นะครับ mineral นะครับ แล้วก็มี hormonal เนาะ ซึ่งไม่รู้คืออะไร เออ โอเคไหม เออ ไม่รู้คืออะไร ก็อย่าไปรู้มันนะครับ รู้ที่มันสำคัญดีกว่า อ่ะ มาดู hormonal hormonal เนี่ย อย่างที่บอกมาก็คือไฮโปทาลามัสใช่ไหมครับ สร้างปึ๊บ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 ส่งไปยังต่อมใต้สมองส่วนหน้าปึ๊บสร้างเป็นไทรอยด์นะครับ adrenal cortex คืออะไร เออ จีนัทนะครับ หรือว่า testis Testis คืออะไรคืออัณฑะนะครับ ไฮโปทาลามัส นี่มาดูไฮโปทาลามัสดีกว่า ที่มันแบบว่าเป็นสมองที่มันแบบ มันค่อนข้างที่จะ มีความสำคัญมากเลยนะครับ ควบคุมหลายเรื่องเลยเนาะ โอเคไหม มันก็เป็นสมองส่วน forebrain ใช่ไหมครับ forebrain ซึ่งไฮโปทาลามัสนี่นะครับ มันก็คือสมองส่วนตรงนี้เนาะ นี่ที่คอยงให้นี้เลยนะครับ ติ่งตรงนี้เนี่ยครับ ติ่งที่อยู่ด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยคือ pituitary gland นั่นก็คือต่อมใต้สมองทั้งหมด ไฮโปทาลามัสก็จะอยู่ส่วนตรงนี้นะครับ โอเคไหม ส่วน pineal gland นะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อืม ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น anterior นะครับ ก็คือส่วนหน้า อันนี้ก็ส่วนท้ายนะครับ เป็นต่อมใต้สมองส่วนหน้าส่วนท้าย แล้วก็ต่อมไร้ท่อนี่นะครับ อ่ะ จะต้องรู้จักนะครับ เอ่อ ฮอร์โมนที่เป็น tropic hormone หรือว่าฮอร์โมนตัวหลักๆนะครับ tropic hormone คือฮอร์โมนที่มีบทบาทไปควบคุมการทำงานของฮอร์โมนตัวอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ข้อสอบก็ถ้าออกนะครับ ก็คือออกอันนี้เลย ที บี โอ เนาะ หรือสอนอาจจะออกก็ได้นะครับ สอนค่ายหนึ่ง อืม อาจจะออกด้วยก็ได้นะครับ ไฮโปทาลามัสนะครับ แล้วก็ anterior pituitary อันนี้ก็คือเป็นการสรุปออกมานะครับ ว่ามันสร้างฮอร์โมนอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่ง